วันที่ 24 ธันวาคม 2565 จะมีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยที่โรงแรมแอเชียแอร์พอร์ตนะครับ ซึ่งก็มีสมาชิกสหกรณ์ทั่วประเทศมา เราคาดว่าปีนี้น่าจะมาประมาณสัก 2,000 กว่าแห่งนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็จะมีการเลือกตั้งกรรมการชุดใหม่ เป็นการฉลองชัยของ คณะกรรมการชุดที่ 25 ที่ทำการเชื่อมโยงกระบวนการสหกรณ์ทุกประเภทเข้าด้วยกัน นับเป็นความสำเร็จ เพราะเราพยายามจะเชื่อมโยงกันมาตลอดแต่ว่าทำไม่ได้ แต่หลังจากที่เรามีจัดตั้งสันนิบาตจังหวัดเราก็มีการเชื่อมโยง ซึ่งต่อไปก็พัฒนาสันนิบาตจังหวัดให้เป็นศูนย์กลางทางการเงินของจังหวัดที่จะช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกร ให้เดินได้ เพราะวันนี้ สหกรณ์เราชาวบ้านเนี่ยไม่มีทุนที่จะพัฒนานะครับ เข้าถึงสถาบันการเงินก็ยาก เราก็เลยต้องพยายามจะมาช่วยกัน แล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราจะจัดทันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าถ้าทันเนี่ยเราก็จะจัดอีกเรื่องนึงสหกรณ์ผู้ขาดพบสหกรณ์ผู้เกิน คนที่ขาดเงินมาพบกับคนที่มีเงิน อาจจะจัดห้องพิเศษให้ไปคุยกันก่อน ไม่จำเป็นต้องกู้กันวันนั้น เพียงแต่ว่าให้รู้จักกันเอาไว้ว่าคุณหาแหล่งเงินทุนที่ไหนได้บ้าง ซึ่งน่าจะเป็นการดี เพราะว่าสหกรณ์การเกษตรนะ เขาจะซื้อข้าวจากชาวบ้านเนี่ยวันนี้เขาจะซื้อข้าวมาสีเนี่ยเขาซื้อไม่ได้เพราะเขาไม่มีเงินสด แล้วชาวบ้านเนี่ยอยากจะมีเงินสดนะครับ ก็เลยตกให้เป็นเหยื่อของโรงสีเอกชนที่รับซื้อในราคากดลง แต่ก็ขอบคุณพรรคประชาธิปัตย์นะที่ท่านจุรินทร์พูดถึงเนี่ยว่าเอาเงินช่วยเหลือเกษตรกรไร่ละเท่าไหร่เมื่อไม่กี่วันเนี่ยก็ว่าถือว่าโอกาสเป็นโอกาสที่ดี แต่เพียงแต่ว่าเราอยากให้สหกรณ์เข้มแข็งมากกว่านั้นนะครับ ถ้า สมาชิกเราเนี่ย มีผลิตภัณฑ์ดี พร้อมจะผลิตสหกรณ์ก็พร้อมผลิตแต่ไม่มีทุน อันหนึ่งที่เราอยากประชุมวันนั้นเพราะเราจะจัดเรื่องนี้ด้วย ว่าให้เขาได้พูดคุยกันนะครับแล้วให้สมาชิกได้รู้จักกันทั้งหมดครับ วันนี้เรามาถึงจุดที่เรา สำเร็จในระดับที่1นะครับ แล้วโอกาสต่อไปก็น่าจะสำเร็จมากกว่านี้ และมีสินค้าสหกรณ์มากมายนะครับ มีอาจจะดูสหกรณ์โรงเรียน สหกรณ์โคนม ที่จริงโคนมเนี่ยเขาผลิตโคนมน่าสนใจเป็นความรู้ที่คนไม่เข้าใจ เขาขายทุกอย่างนะสหกรณ์โคนมไทยเดนมาร์กก็มีนะครับ เขาเริ่มตั้งแต่น้ำนม เริ่มตั้งแต่มูลของนม เริ่มตั้งแต่เนื้อของนม ทุกส่วนของนมของวัวเนี่ยขายได้หมด แต่เราไม่เข้าใจนะครับ วันนั้นอาจจะเป็นความรู้มาเรื่องของการเลี้ยงไก่ ซึ่งง่ายๆนะครับ ผักปลอดสารพิษก็จะมีอยากให้ทุกคนไปเที่ยวชมนะครับ แล้วถ้าใครอยากจะติดต่อซื้อขายก็แอดไลน์กันเอาไว้ เขาก็ส่งให้ ก็จะได้ ถ้าเราทำตรงนี้ได้ เกษตรกรทั่วประเทศสามารถจะขายของได้ ซึ่งวันนี้ที่เราเดินนโยบายอยู่อันนึงก็คือว่าขอให้ชุมนุมขอให้สหกรณ์ออมทรัพย์ซื้อสินค้าสหกรณ์การเกษตรไปแจกในวันประชุมใหญ่ แทนที่จะแจกเสื้อนะครับแจกเสื้อแจกร่มแจกกระเป๋า พวกนี้พ่อค้าได้หมด แต่เราบอกเอาอย่างนี้ได้ไหมว่าถ้าคุณ สหกรณ์ออมทรัพย์ไปซื้อสินค้าเกษตรอย่างที่ขอนแก่นเนี่ยของสหกรณ์สาธารณสุขขอนแก่น ซื้อข้าวจากชุมนุมสหกรณ์เกษตรขอนแก่น ตั้งกี่ตันนะ3 ตันถุงละ5 กิโลแบกชาวแบกให้สมาชิกแบกกลับบ้านสมาชิกก็ดีใจครับ ได้กินได้มีข้าวกินลดรายจ่ายใช่ไหม แต่ปีต่อๆไปเนี่ยเราก็ฝากความหวังไว้เราเคยพูดกันในที่ประชุมคณะกรรมการพัฒนาการสหกรณ์แห่งชาติทำอย่างไร เรือนจำซึ่งมีนักโทษ 380,000 คนเนี่ย บริโภคข้าวของกลุ่มสหกรณ์ได้ไหมไม่ต้องพ่อค้าคนกลาง นะครับพ่อค้าคนกลางมันเราต้องเสียเบี้ยใบ้รายทางเยอะ แล้วอาจจะมีเงินทองเงินทอนกันอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่ถ้าซื้อจากสหกรณ์ในราคายุติธรรมเนี่ยถูกกว่า หรือแม้แต่ผักปลอดสารพิษวันนี้อย่าง ที่สงขลาเขาก็ทำนะครับผักปลอดสารพิษเยอะ เราก็อยากให้พวกโรงพยาบาลหรือเชียงใหม่อยากให้โรงพยาบาลซื้อผักปลอดสารพิษ ของเกษตรกรนะครับแต่ก็ยังไม่รับการดูแลก็ฝากไปถึงกระทรวงสาธารณสุขนะเราไปพูดวันนั้นนะครับกระทรวงสาธารณสุขเอ่ยกระทรวงยุติธรรมเอ่ยช่วยหน่อยได้ไหมช่วยเกษตรกรแล้ววันนี้ถ้าช่วยกันอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปพึ่งเงินต่างประเทศเลย ให้เศรษฐกิจฐานรากเดินได้ประเทศเราจะชนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับว่าไปชมกันแล้วกันวันที่24นะ24แต่เราจะเริ่มงานกันตั้งแต่วันที่23เมื่อวันที่23ก็จะมีงานด้วยนะครับของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ซึ่งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เนี่ยตั้งกันมา 12-13 ปีแล้วมั้ง มีเงินสงเคราะห์ ญาติคนตายเนี่ยไปประมาณ 40,000 ล้าน ไม่มีใครพูดถึงเลยงานนี้ไม่ใช่งานของรัฐบาลไม่ใช่งานของส่วนราชการแต่เป็นเงินที่ประชาชนทำกันเองนะครับแล้วให้กันเองและส่วนหนึ่งก็เกื้อกูลช่วยเหลือระบบสหกรณ์อยู่ ระบบสหกรณ์คือช่วยคนระบบฌาปนกิจสงเคราะห์ก็ช่วยตนเองพวกเราจะช่วยตนเองมากกว่าที่ให้รัฐบาลช่วยไม่ได้รังเกียจรัฐบาลครับแต่อยากให้รัฐบาลเอาเงินของรัฐบาลไปพัฒนาเรื่องต่างๆให้มากขึ้นเท่านั้นเองครับคนสหกรณ์ที่ยืนอยู่ทั้งหมดตรงนี้ก็คิดแค่นี้แหละไม่ได้คิดอย่างอื่นเลยไม่ได้อยากว่าทำสหกรณ์แล้วต้องรวยไม่ได้อยากสหกรณ์แล้วต้องดังไม่ใช่แต่ทำสหกรณ์แล้วทำยังไงให้ชาวบ้านอยู่รอดปลอดภัยนั่นคือเป็นอุดมการณ์ที่พวกเราคิดกันอยู่ครับ